สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าครัวกับผมจอยจอย Channel กันนะครับผม วันนี้เขาก็มาเนี่ยเมนู แกงงุ้นเส้นใส่ปลาแห้งนะครับผมมาตำเครื่องพริกกันนะครับ ใส่จะไคร้ลงไปครับผม ตามด้วยหอมขาวครับ เมล็ดผักชี บะแควนครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับผม เครื่องพริกก็ใส่ง่ายๆครับ ตามตัดที่ผมใส่นี่แหละครับผม เสร็จเราก็ใส่พริกแห้งลงไปนะครับผม ตำให้ละเอียดเลยครับผม ตำเสร็จเราก็ใส่กะปิลงไปนะครับผม เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับผม นี่ครับ น้ำพริกเขาตำเสร็จเราก็มาคั่วพริกแกงเขานะครับผม ง่ายๆครับ คั่วพริกแกงให้หอมๆนะครับผม พริกแกงที่เขาตำนะครับเราก็เอามาคั่วกับน้ำมันเลยครับ มาคั่วมาเจียวให้หอมเลยนะครับผม เราก็เตียวน้ำลงไปเหี่ยสักหน่อยนะครับผมกันพริกไหม้นะครับผม นี่ครับเตียวน้ำลงไปเลยหอมขนาดครับผม ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจอยจอย Channel ทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับผม เพราะว่าเราก็ทำงานประจำของเราไว้ก่อนนะครับผม จะได้ก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผม นี่ครับปลาแห้งเฮานะครับผม ปลาแห้งนี่เราก็ได้เอาไปแจ่น้ำไว้นะครับผม ให้มันอืดนะครับ แล้วก็เอามาแกะ เป็นชิ้นๆแล้วก็มาคั่วกับพริกแกงเฮาเนี่ยครับผม คือเครื่องพริกแกงมันเข้ากับเนื้อปลามันจะได้หอมๆนะครับ เวลากินนี่เหมาะขนาดครับ เราก็คนไปเลยๆครับผม หลังจากที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาแห้งนี่เราต้องใส่น้ำหนักๆนะครับผม ถ้าใส่น้ำมานักนี่วุ้นเส้นมันจะอืดนะครับผม เราก็ได้ใส่น้ำลงไปเป็นตีเรียบร้อยนะครับเราก็รอให้น้ำเดือดนะครับผม แกงวุ้นเส้นใส่ปลาแห้งนะครับผักที่เราจะใส่นะครับก็มีหอมเปิ้มเปิ้ใบมะกรูดผักไผ่นะครับผมแล้วก็ผักป้อมต้นหอมครับ ผมก็ได้เตรียมไว้เป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับปะโตโตโตหอมขนาดครับผมหอมเครื่องพริกแกงนะครับ เพิ่นว่าแยะกินบ่ใส่ผงชูรสมันก็บ่ล้ำนะครับ <laughs> นี่ครับเขาก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับผงชูรสนะครับผมปะโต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 ใส่เสร็จเขาก็จะเอางุ้นเส้นนะครับผมวุ้นเส้นที่เราได้ซอยได้หั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็โกนนะครับ เขาก็บ่ต้องแกงเหมือนเนอะงุ้นเส้นนี่บ่กองเอาใส่มันก็ตึงสุกแล้วนะครับผมเพราะว่าน้ำมันเดือดมันร้อนอยู่แล้วเนาะ นี่ครับเขาก็โกนไปนะครับผมโกนไปฟื้นไปโกนไปโกนมานะครับ บัดตันอย่างงุ้นเส้นก็เริ่มจะอืดแล้วนะครับ <laughs> ขนาดว่าผมใส่น้ำหนักแล้วนะ มันอืดเร็วนะครับผม อันนี้ก็เป็นผักที่เราได้ซอยไว้นะครับผมที่ผมได้บอกไว้ตะกี้นะครับผมว่าใส่ผักอย่างปลาล่ำปลาเหลือเราก็ใส่ลงไปแล้วก็โกนเลยนะครับผมแกงงุ้นเส้นนี่ถ้าบ่ใส่ผักหมูนี่มันจะล้ำนะครับมันจะบ่หอม เสร็จเป็นตีเรียบร้อยนะครับผมแกงงุ้นเส้นเฮาเดี๋ยวเฮาก็จะ ตักใส่ถ้วยไปกินกันแล้วนะครับผมแกงงุ้นเส้นใส่ปลาแห้งนะครับปะโถโถโถกินกับบะเขือแจกบะเขือกรอบกินกับผักหนองหรือว่ากระถินนะครับปะโถโถเหมาะขนาดครับผม พอสีถ้าจะเปิดเจอเพอนี่ก็ล้ำนะครับ <laughs> กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆนี่เหมาะขนาดนะครับผมจะโดดโอ้ยมาครับพี่น้องมากินแกงงุ้นเส้นใส่ปลาแห้งด้วยผมครับผม